สวัสดีนะคะ ตอนเย็นวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสวนผักที่ปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ พริกเพิ่งปลูกนะคะ พริกบ้านเรา อันนี้เป็นเม็ดกระถินนะคะ นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ พอดีปีนี้เพิ่งเกิด แล้วก็จะเป็นแมงลักนะคะ พริกเกาหลีค่ะ แล้วก็ นี่ผักชีนะคะ ปลูกเอาไว้พอดีทานไม่ทันค่ะ ก็เลยจะเก็บเอาไว้เป็นเม็ดนะคะ ไว้ปลูกปีต่อไป นี่นะคะ นี่ผักเกาหลีค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเป็นผักบุ้งนะคะ พอดีที่สวนพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ปลูกได้แต่พอกินนะคะ นี่เป็นผักชีอีกป่าหนึ่งนะคะ ปลูกทุกอย่างค่ะ แล้วก็เข้ามาในซอยนี้นะคะ พื้นที่ไม่มีก็เลยใช้เป็นกระถางนะคะ ปลูกมะเขือเทศค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกผลผลิตอยู่นะคะ นี่จ้ะ ผักบุ้งบางส่วนนะคะ เอาลงไปในน้ำค่ะ นู่นนะคะ ทานได้นะคะ มะเขือเทศก็จะยาวอะค่ะ ยาวไปนู่นเลย มีทั้งลูกเล็ก ลูกใหญ่ กำลังเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้ว พร้อมทานได้เลยนะคะ ลูกเต็มต้นเลย นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเล็กคล้ายๆมะเขือเทศบ้านเรา นะคะ ใส่ส้มตำน่าจะอร่อย ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ลูกดกมาก นะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแดง เอาไว้ทานดอก ดอกตากแห้งนะคะ ตัวนี้ก็มี นี่เป็นมะเขือ มะเขือขื่น พริกหวานเราก็มีนะคะ นี่ค่ะนี่กำลังออกดอกค่ะ พริกหวาน ดอกเต็มต้นเลย มานี่นะคะ นี่นะคะ ป่ามะเขือ โถลูกเล็ก กำลังแดง พริกหวานนะคะ กำลังออกลูกออกผล เดี๋ยวไปดูผักอื่นกันต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผักทานใบค่ะ ปลูกไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ กลุ่มสลัดทั้งหลาย นี่ค่ะ อันนี้ขึ้นช่ายนะคะ หวานเมล็ดค่ะ เกิดตัวนี้ก็ทานไม่ทัน เยอะมากเลยนะคะ ผักสลัดค่ะ ทาน ทานไม่ทันก็ แบ่ง แบ่งกันกินค่ะ แบ่งเถ้าแก่ทานด้วยนะคะ ขึ้นช่าย ผักกุ้ยช่ายนะคะ ตัวนี้ ปลูกปีเดียวค่ะ ได้กินตลอด หนาวไม่ตายนะคะ พอออกหน้าร้อนเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ ปลูกครั้งเดียว นี่ ขึ้นช่ายของเกาหลีนะคะ เถ้าแก่ซื้อต้นมา ตัวนี้จะต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก ตัวนี้ก็จะเป็น ผักปังนะคะ ปังจริงๆอะ ยอดใหญ่มาก โอ้ยังงาม พื้นที่นะคะ เล็กๆ ใช้ทุกที่ที่เป็นที่ปลูกได้นะคะ ผักปังค่ะ นี่ก็แมงลัก ไม่ใช่ โหระพาค่ะ โหระพานะคะ พูดผิด กำลังออกดอกค่ะ โหระพา ยาวไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นกะเพรานะคะ นี่นะคะ กะเพรา มะเขือยาวค่ะ มะเขือม่วงยาวนะคะ กำลังออก กำลังออกลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้ว นี่นะคะ อันนี้กระเจี๊ยบเขียวนะคะ พอดี ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ แถวนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ พริกบ้านเรา ยาวไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่โตค่ะ พริกเกาหลีค่ะตัวนี้ พริกเกาหลีก็ยาวไปเลยนะคะ ปลูกเผื่อเราแก่ทานด้วยค่ะ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาว กำลังออกฝัก ออกดอกแล้วนะคะ ถั่วฝักยาว เนี่ยค่ะ กำลังจะโตนะคะ อีกสักพักทานได้ นี่ก็มีดอกอัญชันด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ออกดอกแล้ว นี่จะเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาเกาหลีค่ะ แตงกวาเกาหลีก็มีนะคะ มีประมาณ สามสี่ ต้นค่ะ นี่นะคะ กำลังออกลูกค่ะ โอ้ ลูกนี้เก็บไม่ทันค่ะ แก่แล้วนะคะ แก่แล้วเก็บไม่ทัน มันเยอะ กินไม่ทัน เนี่ยค่ะ พริกเกาหลีนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันต่อไปจะพามาดูอย่างอื่นกันนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย